เชอรี่สวยมาก
เชอรี่
อืม
เดี๋ยวค่อยกินดีกว่าส่วนพี่เน่งนะจ๊ะใครอยากมามาเลยจ้า
สวนคุณคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มะม่วงด้วยมะม่วงต้นนั้นด้วย
เออไปไป
สวนพี่เน่ง
นี่นี่นี่เอาเอาไว้ก่อนนะแม่ฝากไว้ก่อน
ไปน้องพี่นะพี่ ไปกับพี่
อืม
สวนพี่เน่งมีมะอันนี้ด้วยนี่ด้วย
บักมี่บักมี่
บักมี่บักมี่ บักมี่
บักมี่
อืม
เฮ้ย
นี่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 
บักมี่บักมี่เดี๋ยวเดี๋ยวมะม่วงด้วยมะม่วงอุ้ยยามะม่วงลูกใหญ่มาก
เดี๋ยว
อืม ดูมะม่วง มะแม่นแอปเปิลเนอะค่ะบักม่วง
เอา เอาพี่กุ้ง
ไม่เห็น
เห็นมาเห็นมาเห็นมา
เห็นแล้ว มะม่วงค่ะ ไม่ใช่แอปเปิลนะ อย่าเข้าใจผิด
ลูกใหญ่ไงไง
เออองุ่นก็มีค่ะ
โอ้ยละมุดละมุด
โอ้ละมุดละมุด
ละมุดละมุดไงครับโอ้โห
นี่
ละมุดก็มีค่ะพี่
นี่ดู
เออ เสียงในฟิล์มนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็
ปนกันค่ะ
เพราะว่ามาเจอธรรมชาติใช้เสียงในฟิล์มเลยค่ะ
ใช่ธรรมชาติบำบัดนะฮะคุณ
ใช่
ธรรมศาสตร์ก็ใส่เสียงในฟิล์มในเด้อค่ะเด้อ
เออ
สวยงามมากเลยค่ะ
อยากมาดูแลพี่เหน่งจัง
นี่เขามีคนดูแลแล้วค่ะ
เออ ไม่มาดูแลต้นไม้
เอาดูแลต้นไม้โอเค
เออ มาดูแล
มาดูแลต้นไม้ค่ะ
ค่ะ
มาดูสวนค่ะมาดู
ค่ะ อันนั้นอะไรคะ
อืม
สวน
อะไรอ่ะ
นั่นไงน้องปิ๊ก นั่นอะ
ซุ้มอะไรเอ่ย
ซุ้มอะไรคะ
ซุ้มอะไรอ่ะ
มามาเรามา
ซุ้มอะไรนั้น
อ่าไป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 กันค่ะ
ซุ้มอะไรเราก็ไม่รู้เราก็มา
ต้นองุ่นไหมอ่ะ
โอ๊ย
ซุ้มนั่งเล่นแกทำไว้ให้นั่งเล่น
เออหาเลย
แม่กระจุ้งลูกว่าเบิง ลูกกระลบไปตีต้นไม้หลาย เออ
โอ้นี่ถนนอยู่ตรงนี้เอง
อืม
ติดถนนนี่
ไหนบ้านแกจะอยู่ตรงไหนจ๊ะ
เขาบอกอยู่อยู่ต้นเสาไม่ใช่เหรอ
ต้นเสา
ต้นซอยอ่ะต้นซอยเขาบอกอย่างนี้นะ
ต้นโพยอ๋ออันนี้แกไว้เที่ยวไว้
เอาไว้เที่ยวไว้
อืม
โอ้นี่ไงไว้
meeting เอาไว้ร้องเกะ
meeting ไว้
เอาไว้ส้ม
เอาไว้ร้องคาราโอเกะ
นี่ต้นอะไรเนี่ย
นี่ไหนอ่ะ
ดีจัง ไม่รู้จักชื่อ
อืมไม่มีเออ นู่นน่ะดูมะม่วงดิเอ้ยออนซ่อนแต่บอกม่วงนี่แหละเว้ย
อ่ะซูมซูมไม่ดูนะฮะ
โอ้ ยบักม่วงกินมะเบิร์ดละหน่วยหนึ่งอ่ะ
บ่ซุ่มแล้วถ่ายถอดสดนี่ตัว
โอ้ยหน่วยหนึ่งกินมะเบิร์ดแล้วค่ะน้องปิ๊ก
ฮะ อันนี้ถ่ายวิดีโอเนาะเดี๋ยวเอาไป
ใช่
ใช่ใช่ถ่าย
ลง
เนี่ย
วิดีโอ
ลูกหนึ่งนั้นกินไม่หมดนะคะ
อืม
อืม
น้องปิ๊กดูน้องปิ๊ก
ไหนดูหน่อยโอ้ปาด
นี่ ลูกนี้กินไม่หมดนะคะ เนี่ยดูดูเอาเองแล้วกัน
ลูกใหญ่นะนะต้องแบ่งกันกินด้วยพี่น้อง นี่นี่
ดูเอาเองนะคะ
นี่ดู กิน
พันธุ์อะไรเนี่ย ไม่ใช่แอปเปิลนะ
มะม่วงนะฮะมะม่วงมะม่วง
มะม่วงค่ะ มะม่วงอะไร รู้ไหม
มะม่วง
เดี๋ยวเขาไปถามพี่เหน่งอีกทีหนึ่งค่ะ
เออเดี๋ยวไปถามพี่เหน่งดีกว่าอ่า
สุดยอด
เราไม่สามารถเดาได้นะฮะ
เราได้ค่ะ
ไป
ไม่เผื่อน้องเพลงนะเนี่ย ไม่เผื่อน้องเลยพี่
ต้องถอยหลังมาอีกอ่ะ พี่ถอยหลังมาตรงเนี้ยแล้วตรงหนูยืนนะคะ
เออ
นี่ไง
มีลิงอยู่ตัว
เห็นเปล่า
ถอยหลังมายืนตรงเนี้ยเราจะเห็น
ดู
ว้าย
มีลิงอยู่ตัวนึงสุดยอดเลย ได้ถุงหนึ่งแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
ตายแล้วฉันเอาลงยังไงเนี่ย
ใครอยู่บนต้นไม้เนี่ย
ฉันเอาลงยังไงเนี่ย
เอามาอีกมาอีกยังมาเบิดเลยน่ะ
เยอะ
ยังเยอะอยู่ตรงเนี้ยเอามาหมดเลย
ฮะ เอาหมดเลยเหรอ
ใช่
มันอมเปรี้ยว
โอ้ยทำไงอ่ะ
มันจะต้องเอาลูกแดงๆสดๆอ่ะ
เอามาหมดเลยมาหมดเลย
ลูกออกแดงๆสดๆอ่ะมันร่วงหล่นหมด
เอาหมดเลยเหรอ
เอามาหมดเลย
เป็ดห่านมันไปกินหมด
ตาย ถ้าพี่หล่นทำไงช่วยรับด้วยนะ
เป็ดห่านมันไปกินหมด
ค่ะรับค่ะ
เพราะปกติแล้วมันจะแดงเต็มต้นเลยอ่ะแต่นี่มัน มัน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 ไม่มันไม่มีอะไรกินไงก็เลย
เอ้ย
ใช่เชอรี่มันร่วงง่าย
ร่วง
เอาไม่ได้
เห็นไอ้
เปรี้ยวอมเปรี้ยวไงมันชอบอมเปรี้ยวเลย
ชัดไหม
เนี่ยต้นหม่อนก็ใบเบอร์รี่นี่ไง
มันไม่มีลูกแล้วลูกมันหายไปไหนหมดเลยไม่รู้
ใช่ต้นหม่อนเนี่ยก็ลูกก็อร่อยนะบอนหม่อนเนี่ย
ตายแล้ว
ถ่ายรูปพี่กุ้งยัง
ตายแล้วตายแล้วเนี่ย
อืม
อันนี้คือผลนะคะ เอามารับหน่อย
ไปรับค่ะไปรับค่ะ
มันเป็นลูกลูกมันก็จะเป็นลูกเขียวๆเนี่ย
ถุงนี่เอาไปลงไปไม่ได้นะถ้าไม่รับ
มาค่ะมาค่ะ โอ้โหสุดยอด สุดยอดความอร่อย
อืมไปกินอันนั้นแหละกัดแก้ม
ไอ้ของจริงลูกใหญ่ลูกเบลเลอร์เลย
เหลืออีกเยอะเลยนะ
โอ้ยแมนอยู่เหลือหลายวู้ละลายพริกเกลือ โอ้
ถ่ายถ่ายผลงานหน่อยถ่ายผลงานหน่อย
ยอร่อยมากเลยอ่ะเออไทยโอ้
อู้ ตายแล้วเก่งมากเลยเนี่ย
เก่งจังเลยอ่ะพี่กุ้ง
เอาลงเฟซไปเลย
อืมหวานพอบ่เปรี้ยว
เก่งนะ
เออมันยังมีอีกเยอะ
อืมเยอะมากเลยอ่ะ
ฮะ
เนี่ยยังมาบดเลยเนี่ย
มันยังมีอ้าวมันนี่ดูสิเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยยังเยอะอยู่เลยเนี่ย
ไม่มีใครกินร่วงหล่นลงมาเห็นไหมกองกับพื้นเต็มไปหมดเลย
น้องเบ๊ะ อืม
อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของเจ้าของเจ้าของสวน
ืมสุดยอดค่ะสุดยอดค่ะอ่าโชว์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 ค่ะ
เจ้าของสวนถือหน่อย
โชว์ค่ะโชว์ค่ะโชว์ค่ะ
อ่ะ ร่วงหมดละ
โอ้โห นี่ไงนี่ไง อร่อยมากหวานมากเลย
ปีน
ลูกลูกลูกว่ากรุงเทพมีที่ไหนอ่ะ
ปีนเป็นลิงเลย
อ่าลูกว่ากรุงเทพมีที่ไหนเนี่ย
ไม่ชอบขึ้นต้นไม้อ่ะ
สุดยอดมากเลยอร่อยอุ้ยพี่กุ้งไม่เปรี้ยวเหมือนบ้านเราเลยไม่ฝาดนะเออไม่ฝาด
ทุกอย่างชอบหมด ไม่เปรี้ยวอร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ
อร่อยไม่ฝาด
เนี่ยนี่ไม่ฝาดเลย
พี่เคยกินไหมอ่ะ
แล้วลูกอย่างเงี้ยไม่ฝาดเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวไปกินเดี๋ยวไปกินที่บ้าน
เอาชิมดูดิ
เนี่ยลูกอย่างเงี้ยลูก
กินได้ธรรมชาติ
กินที่บ้านทำไมล่ะ
ลูกอย่างเงี้ยไม่ฝาด
ธรรมชาติมันไม่ไม่นี่ไม่มี
ลูกอย่างเงี้ยไม่ฝาด
เคยกินไหมอะลูกว่า
อร่อยจัง
อร่อย
หวานหวานหวาน
เดี๋ยวจะฝากพ่อป๊อตกับแม่ป๊อตกับพ่อเพียรด้วย
มีอีกเยอะนะหนูเสียดายจังเดี๋ยวมันร่วงหมด
คืออยู่บ่วะ
ไอ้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 นั่นไอ้นั่นน่ะต้นหูแค่ร่วงนั่นน่ะต้น
อยู่พ่อหวะ
เฮ้ยตุ้มหูกู
หู
อ๋อ
ตายแล้วตุ้มหูหลุด
ได้บ่พี่
เปรี้ยวทั้งนั้นดูแล้วลูกมันลูกไม่แดงจัดอะลูกมันออกส้มๆเปรี้ยว
อืม
เป็นไงปิ๊ก
ไม่ต้อง
อืม
ปกติ
จิ้ม
เคยกินไหมอ่ะพี่ไม่เคยไปกินหรอกเขามาลอกอ่ะ
แล้วปกติแล้วก่อนหน้านี่แดงเต็มต้นเลยอะแล้วลูกใหญ่ด้วย
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยนะ
แดงสดๆเลย
หวานหวาน
ปรากฏว่าร่วงๆมาเป็ดห่านแล้วไปกินหมด
ให้อีกวันหนึ่งมันร่วงเสียดาย
เป็ดกินหมด
อืม
จัง
เออนี่นี่บอล
ออกเต็มต้นเลย
เป็ดห่านที่แบบ
เปลี่ยนเขาบ้าวะ
จะเปรี้ยวหวานหวานอืม
หายตรงเนี้ยวิ่งไปวิ่งมาแล้ว
เอาอีกไหม
มันก็กิน
กิน
เอาอยู่
พวกแบบผลไม้ร่วงๆอ่ะ
ฮะ เอาเอาถุงมา
นี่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 เห็นบอลนี่
มันเยอะ
เนาะ
บอกแล้วขึ้นต้นแล้วจะรู้ว่ามันเยอะไง
เยอะมาก
เนาะ
มันไม่ใช่เหลือด้วยหรอก
เดี๋ยวมาเอาอีก
อืม
ไม่มายังไม่ได้มันหล่นหมด
บ่แม่นสิไปสิปีนขึ้นอีกไง
เออไปเอาถุงมาไป
เอาถุงไหมถุง
ไป ไปเลย
ต้องไปเอาถุงมาอีก
ไปเอาถุงมาไป แล้วเพื่อนให้
เดี๋ยวไปเอาถุงกันเอา
ส้มเปรี้ยวจีเลย